สวัสดีครับ นี่คือ Resident Evil 4 Remake อยู่กันใน Chapter ที่ 15 แน่นอนว่า Chapter 15 มันก็ต้องต่อจาก Chapter 14 ซึ่ง เคาเซอร์นอนตายอยู่ด้านนอกประตู ก็ เราก็ลุย เรามีนี่ ลูกโม่ไร้ขีดจำกัด เฮ้ยพ่อค้าสวัสดีครับ
Oh, break's over. I welcome. Ooh, what you buying?
อัปเกรด ซ่อมอันนี้ก่อนเลย
Crossing your T's, dotting your I's.
บันเทิงแน่บอกเลย
¡Le he encontrado!
เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย บ้าน่ะ
¡Cubierto! ¡A cubierto!
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ระเบิดขนาดนี้เลยเหรอ อะไรวะน่ะ เฮ้ย มันกวาดเรา มันกวาดทางให้เรา หอกวาดทางให้เรา มันกวาดเป็น
Bad traffic. One combat chopper compliments of Hunnigan.
อ๋อ
And let's show these assholes what we got.
ฮันนิแกนส่งมาเหรอ สวยดิ
Oh yeah, more customers. Lure 'em into an open area. I'll give them what they came for.
โอ้โห ตาย เฮ้ย หลัง เฮ้ย มันวิ่งมาจากไหนวะ แล้วมันวิ่งไปไหน
Give me a break already.
เอาดิ เอาดิ มาดิ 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 โอ้เต็มเลย เต็มเลย หนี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 อุ้ย โดนตี หนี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 ก่อน หนีก่อน หาที่หลบก่อน
Damn it! They keep coming!
เออ มันมาเรื่อยๆเลย วิ่ง งั้นเราก็ต้องวิ่งเรื่อยๆไงล่ะ งั้นเราก็ต้องวิ่งเรื่อยๆไงล่ะ ข้างบนนี่แหละปลอดภัยสุดแล้ว อย่าขึ้นมา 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 ไม่ให้ขึ้น เฮ้ย เอาว่ะ ยิงเปิดทาง แจ็คพอต ไปไปไป เอาว่ะ มีลูกมือ มีคนมาคอยช่วยอย่างนี้ สวยเลย ไม่ขับฮออย่างนี้มาตั้งแต่แรก <laughs> ถ้าขับฮออย่างนี้มาตั้งแต่แรกเจ๊งทั้งหมู่บ้าน บอกเลย เอามาวิ่งเก็บของเฉยๆ ไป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  ลุยเข้าไปช่วยเอ็ดลี่ ทางนี้ สวยดีครับ เยอะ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  เยอะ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  เปิดทางให้หน่อยเพื่อน สวย โอ้โห โอ้โห
What can I say? I never miss.
ฉันไม่เคยพลาด โอ้โห
Bad at all.
เจ๋งเด็ด เจ๋งเด็ดเลย เข้ามาเลย ข้าพร้อมแล้ว เอาดิ เละตายบอกเลย ตาย มันจะมีให้เราขี่หอบ้างไหม อ่ะ ไม่น่ามีอ่ะ แต่ ลาก่อน ตอนนี้เราน่าจะต้องเก็บกระป๋องยาให้เยอะที่สุดอะ เพราะว่า เรามีลูกโม่ฉบับนี้แล้ว ลุยโลด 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 เฮ้ย อะไร มันจะสอยหอเรา อุ้ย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  เดี๋ยวฉันจัดการให้ แข็งใจไว้ เออ ใช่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  เราไปทางนี้ได้ พวกมันมาแล้ว อะไรแมลง อุ้ย ไม่ทันมอง เอามันโดนไฟเผา โดนไฟเผาแตก โดนไฟเผาแตก อุ้ย
Body armor's not looking great.
อยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ ข้างบนนู้น เฮ้ย ไม่เห็น มาจากไหนอะเราอะ เขาทำ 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 แล้วถ้ำนี้ก็จะวนขึ้นข้างบนถูกไหม โอเค ลุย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  ไปเลยวิ่งมั่วเลยเรา อะไรอ่ะ อย่านะเฟ้ย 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 อยู่ไหนเรา อย่านะเฟ้ย อย่านะเฟ้ย อย่านะ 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 อยู่ไหนเรา อุ๊ย เละไง เล็ง ยิง
Time for a taste of your own medicine.
นี่ อุ๊ย หลังเหรอ ผมมาไหน ผมมาไหน ผมมาไหนวะ ยิงโล่หลุด แตกไปซะ แตกคู่ไง นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีคนมาไหม โอเค ไม่มี ทำไงวะ ยิงเรื่อยๆ จนกว่ามันจะพังเหรอ อุ๊ย มาจากไหนอะเราอะ เรายิงเรื่อยๆ มันจะพังไหม อ๋อ พัง เคลียร์แล้วเพื่อน อยู่ไหน มีอีกไหม อุ๊ย ชุดเกราะเหรอ ชุดเกราะ ชุดเกราะ ชุดเกราะเหรอ อย่าทำให้ตกใจ อย่าทำให้ผมตกใจ อุ๊ย อะไร อุ๊ย ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ ยังไงอุ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยมาจากไหนวะ มันมาจากไหน มาจากไหนแล้วอ่ะมาจากไหนแล้วอ่ะ มันวิ่งมาจากไหนวะ มันไม่สามารถวิ่งมาจากที่ที่มันไม่มีอยู่ได้ มันไม่ควรทำได้ โอเคเปิดทางให้
Open. Go get rowdy.
สวย มีเป็นกองทัพเลยว่ะที่เนี่ย อะไรนะ เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะเขาบอกกระสุนเขาหมดหรืออะไรสักอย่างเหรอ อุ้ยอะไรเรา อย่ามา อุ้ยโดน อะไรชุดเกราะก็ไม่รอดเลขห้า จะไฟกันเหรอจะไฟกันเหรอ เรียบร้อยไฟไหม้ หายไปซะ ทางนี้โอเคไปทางนี้ เฮ้ยนั่นมัน
Next.
มีสองตัวนี่อีกตัวหนึ่งก็อยู่ มีอีกตัวหนึ่งอยู่มีอีกตัวหนึ่งอยู่ มันมีกระสุนหมดไหมหรือมันยิงได้เรื่อยๆ อะไรพ่อหนุ่มใจเย็น เฮ้ยมีอีก ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น มีกี่ตัวเนี่ย มีกี่ตัวเนี่ยอุ้ยละกายล่าง อุ้ยหมด เดินมาช้าๆเหรอเดินมาช้าๆเหรอเดินมาช้าๆเหรอ บังอาจเดินมาช้าๆบังอาจเดินมาช้าๆใครมันยิงธนู
One down.
บังอาจมาก บังอาจมากเฮ้ยแล้วมันเล็งแล้วเฮ้ยหนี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 จุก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  อย่ารักษาโรค รักษาได้ทุกโรค ยิงขา เฮ้ยยิงไม่โดนโดนโดน ตายซะ หมดปะ หมดปะมีอีกปะ เอ้ากายล่าง
You're serious.
เอาดิกายล่างดิกายล่างมา เกลี้ยง กวาดล้างจนเกลี้ยง ขึ้นข้างบน มีอะไรไหม มีปืนให้ใช้ฟรี อยู่ไหนวะ สับอันนี้ประตูเปิด ปุ๊บใช่ไหมและคนที่วิ่งออกมาจากประตูจะต้องเยอะแน่นอน ขอเดาเลย กี่ตัววะ เฮ้ยนั่น อยู่ไหนวะ ตายยัง สวยมีอีกเหรอ ตาย มีอีกวะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะมีแค่นี้ อ๋อต้องไปสับอีกฝั่งหนึ่งด้วย เฮ้ยลีออนจะให้โดด โธ่ แล้วอยู่ข้างบนไงประเด็นน่ะ อุ้ย อย่าอุ้ยอย่า อย่า อุ้ยโดน ใจเย็นพี่หมูใจเย็นพี่หมูใจเย็นพี่หมู ใจเย็น สับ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  ชุดเกราะมันโคตรแข็งแกร่ง มันกันกระสุนเราได้ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนจุกจุกจุก จุกจุกจุก อยู่นั่นไงเต็มเลยอีกฝั่งหนึ่ง ในเวลาใช้ปืนกล ยาเอาตัวระเบิดก่อน กระหน่ำยิง กระหน่ำยิง กายล่างอุ้ยอ๋อกดอะไรของเราเนี่ยอ๋ออีกแล้วอีกแล้ว ทำอะไรเรานี่ทำอะไรเรานี่ เฮ้ยยิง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  ยิงตัวแมงมุมอยู่ไหนวะ มีวะ สับสองสับครบสองฝั่งโอ้ใช่ประตูเปิดแล้วเราก็ไปดีครับอยู่ทำไมครับ ใช้เวลาประมวลผล คิด กำลังคิดอยู่ว่าต้องทำอะไรต่อวะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อนเก็บของเสร็จเราไปกันต่อเลย แต่ทางนี้แล้วก็มีพ่อค้าไหมเราจะได้เจอพ่อค้าอีกครั้งไหมเนี่ยอยากจะซื้อชุดเกราะแล้วอ่ะเกราะเราหมดเกลี้ยงเลย เฮ้ย
Thanks.
ขอบใจ แต่แสงมันส่องตา ขอบใจ
Yeah, keep your head down.
Nice and slow. What?
เฮ้ยอะไร
Damn it!
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแมลง
No.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายไหมเนี่ยอ๋อชิบหายแล้วเฮ้ย เวน เป็นไรไหมวะเฮ้ย โดนแมลงโจมตี อ้าวโอ้โห แซดเลอร์ แกเหมือนเท่เลยว่ะ เหมือนหล่อครับ
I'll make sure you're the next to live.
เอาดิเอาดิ บังอาจมาก บังอาจมากแกมาทำลายความหวังหนึ่งเดียวของฉัน เฮ้ยเฮ้ย บังอาจมากแกพวกแกทำลายฮอของฉัน หน่อย แถวนี้บ้าน แปลกจากสถานที่แวดล้อมจัง บ้านหลังนี้คือสถานที่อย่างแปลกอะ เฮ้ยแหม
What the?
ใช่ปะเนี่ย ใช่จริงด้วย
Not one of these again.
ทำอะไรมันได้ไหมทำอะไรมันได้ไหมอุ้ย ทำอะไรมันได้ไหมทำอะไรมันได้ไหมทำอะไรมันได้ไหม เอาว่ะทำได้ ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวเหรอ อันนี้ด้วยป่ะ มีอีกไหม เจ้าอีกไหมใครเจ้าอีก อุ้ย ใครเจ้าอีก ใครเจ้าอีกมีไหม ไม่มีแล้วมั้ง เนี่ยเดี๋ยวจังหวะหมุนประตูมันต้องโผล่มาแล้วเนี่ย โอเคไป โอ้โห แหม เยอะจังเลยอ่ะ เช็คทีละอันเลย โผล่มาดิ มันต้องมีสักอันหนึ่งอ่ะเออนั่นไงว่าแล้ว เราสามารถยิงจนกว่ามันจะตายได้ไหมวัดเลยเนี่ยวัดดูเลยเนี่ยไปไหนเราอ่ะ ไปไหนเราอ่ะ ไปไหนเราอ่ะไปไหนเราอ่ะ ไปไหนเราอ่ะ อ๋อยังไงเฮ้ยประกอบร่างเหรอประกอบร่างเหรอ ประกอบร่างเหรอประกอบร่างเหรอ ประกอบร่างเหรอ ประกอบร่างเหรอประกอบร่างเหรอยิงมันตายยังตายแล้วมั้ง ยังไงอ่ะ เขาไม่กลัวกันแล้วเว้ยแต่เอาตามจริงก็ยังกลัวอยู่ เฮ้ยงูไม่ได้เจอนาน แล้วมายังไงเนี่ยเราเนี่ยมาอยู่ในกล่องได้ยังไง เช็คทีละอันเลย พอมาถึงอันนี้ก็ อันนั้น เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ สวยหัวแต่ หัวแต่ หัวแต่ ตายซะ แปลงร่างใช่ไหมล่ะเข้ามา ยิงยิง ยิง ยิงเคตัวชักกระแดกกระแดกกระแดกหนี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  สวย เอ๊ะเราเจอพ่อค้าหรือยังนะลืมว่านี่ไง สวัสดีครับพ่อค้า ผม ลืมคุณไปแล้วเนี่ย
About the welcome.
ที่นี่ที่ไหนเอ่ย
Voy a bañarme en tu sangre.
เฮ้ยบรรยากาศเหมือนกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านแต่ไม่ใช่ไง อยู่ไหนวะ นั่นไง ตายตายยัง ยังไม่ ตาย
One down.
โอเคตายของแท้ ตัวอะไรวะน่ะแมลง ซ้ำไปอีกทีนึงไป เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ตาเอ๋ เงยหน้ากลับมา ตาเอ๋ตาเอ๋ มีปืนสแกนมีปืน
Almost there.
อินฟราเรดเนี่ยมันดีจังเลย
Ashley, I'm
เฮ้ยเฮ้ยเสียง ฉันไม่เห็นแกได้ยังไงกัน ฉันไม่เห็นแกได้ยังไงกัน แกสมควรโดนนี่ แกสมควรโดนนี่ของฉัน อะไรจะพุ่งมาฟันเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ย อะไรอะไรเฮ้ยอะไร อุ้ย มีขีปนาวุธแถวนี้เหรอ มีขีปนาวุธแถวนี้เหรอเฮ้ยนั่นไง กำลังสะพายเลย ติ้ว ยิงดิ เออ เฮ้ยยิงไม่โดน เตะ ยิง ยิงล้ม ตายได้ไหม ยังไม่ตายตายไหม โอเคเสียงตัวอะไรวะ อ๋อนั่นไง มาโดนกันอุ้ย แม่นซะด้วย
You're serious?
นี่ไง แล้วมันยังจะ กลายร่างอีกเหรอแล้วมันจะลงมาได้ไหม เฮ้ยเรายิงไม่โดนกระสุนหมด เรายิงไม่โดนเลยอ่ะ ช่างมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะ หนีก่อนตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน อันดับแรกก็ตั้งหลักก่อน อยู่ไหนวะตามมาไหมวะตามมาวะ มาดิมาดิมาดิ มาดิพ่อหนุ่ม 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 มาดิพ่อหนุ่มอุ้ยใครเฟี้ยง ใครเฟี้ยงอะไรมา มาดิพ่อหนุ่ม มาดิพ่อหนุ่ม ทีละคนเลยมาเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาทีละคนเลยมา มีอีกไหม มีอีกไหมมีใครอีกไหม มีใครอยากโดนอีกไหมโผล่มาเลย ทางนี้มันล็อกอยู่นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้ว ล่วงนะสองนัด ทางไหนอีก ขึ้นบันไดมาเลยหนู
They keep coming.
อุ้ย ขึ้นมาเลยหนูหนู ขึ้นมาเลยหนูหนู มันโดดลงมาจากไหนวะโอ้
Next.
เข้ามา อุ้ย ก้าวขามา เฮ้ยอย่าบัดบ้า เกินไปแล้ว มันจะแปลงร่างทุกตัวไม่ได้นะ แมลงเหรออยู่ไหนวะ ข้างบน ไปเสียบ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  สวย สวยเลย reload อีกนานเลย reload เป็นชั่วโมงอ่ะบอกเลย เรามาปลดอันนี้มาหันทางอันนี้ออก ปุ๊บ โอเคแล้วเราก็กลับไปทางนู้น อันนี้อะไร ถ้าเรากดแล้วมันจะมาปิดอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมโอเค มาปิดไว้ไม่ให้ใครตามมาสวย ทางนี้ไปไหน ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นทางนี้เรามีอะไร ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น ไปเลย หุย แอชลี่ ต้องตรงไปตรงๆเลย ไม่มีอะไรทั้งนั้น อัมอดัมเหรอ ไออดัม เฮ้ยนั่นไง แอชลีย์ ฉันมาแล้ว ทำใจดีๆไว้ เป็นไรไหม เฮ้ย
You have come, my child.
เอาอีกแล้ว
Do you want?
แกต้องการอะไร
I simply wish to share this gift with as many as possible. A humble wish, don't you think?
มันมี พลังเยอะจังเลย
You see, we are all connected through the holy body. And now your flesh
จะมีใครช่วยเราไหม
and bones, your very thoughts, are already one with us.
เฮ้ยหน่อยน่าเกลียดจังเลยน่าเกลียดจังเลยถอยออกไปหน่อยครับ
Why do you reject serenity when you need only accept the sacred gift?
ถอยไปหน่อยครับน่าเกลียดจังเลย เดี๋ยวฉันควักลูกโม่ของฉันได้นะ
Like she did. Sutler!
สัตว์เลยอุ้ย เอาแล้ว
Ah, yes, the time has come for this lamb to join our covenant.
อุ้ย โอ้ย
Oh, blessings unto him and the sweet mercy they bring. Exalt all
เฮ้ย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 
and let it be done.
เฮ้ย มีคนมาช่วย ใครกัน เอดา
Leon! Go!
ขอบคุณ ขอบคุณเอดาไปเร็วแอชลีย์ เราต้องอุ้มแอชลีย์หนีแล้ว เพราะว่า เฮ้ย เฮ้ยควักอะไรออกมา เฮ้ยเมื่อกี้มันปล่อยอะไรออกมา อุ้ย หนี
Ashley.
ไปต่อ
Ashley.
ต้องไปต่อแอชลีย์ทำใจดีๆไว้เป็นไรไหม บ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้ย
Laboratory B. Looks like it's this way.
ไปที่แลบ มันจะไปทางนี้แลบบี ฉันกำลังเดิน ถ้ามีศัตรูโผล่มาตอนนี้จะทำยังไงกัน อุ้ย ฉันกำลัง อยู่ที่ไหนอุ้ย อะไรเนี่ย แอชลีย์ทำใจดีๆไว้ หวังว่าฉันจะไม่หลงทางนะ มันเป็นทางตรงๆ อุ้ย
I'm losing it.
เอ้ย บ้าเอ้ยฉัน อยู่ที่ไหน ฉันต้องเข้าไปให้ได้ ฉันต้องเข้าไปให้ได้ เอ้ย ถึงหรือยัง ถึงแล้วประตู เปิดสิว่า มันเปิดยากเปิดเย็นจังเลย ใครเอาอะไรมากั้น
Resist, child.
อุ้ย มันยังอยู่ในหัวเอ้ย มันยังอยู่ในหัวเราอยู่เลยเอ้ย ทำใจดีๆไว้แอชลีย์ ตรงไหนเนี่ย เดินไปไหนเนี่ย เยอะเลย ไม่เอา หลบไปด้วยครับ หลบไปด้วยครับ หลบด้วยฮะ หลบไปด้วยครับ พอได้แล้ว หลบไปด้วยครับ หลบไปด้วยครับ ไปไหนเนี่ย หลบไปด้วยครับ หลบไปด้วยครับ บ้าเอ้ย โอ้ย มันจะถึงเนี่ย เอ้ย โอ้ เออ มันจะถึงเนี่ย ไว้เร็วสู้ต่อลีออน อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น พยายามเข้า พยายามเข้า เออ นี่ไง กุญแจที่หลุยให้มา ถึงแล้ว เออ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง
It has to be different.
เอ้ย นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวลีออน พยายามเข้า เออ เอา
You go first.
No way.
พูดก่อน ไม่มีทาง
Like I told you, I'm gonna get you home safe.
ฉันบอกแล้ว ฉันจะทำให้เธอกลับบ้านอย่างปลอดภัย เครื่องมันทำงานยังไง และทำเป็นเหรอ และทำเป็นเหรอ เอ้ย ทำเป็น
Nothing.
และเครื่องมันจะทำงานยังไงวะ เฮ้ย มันล็อกเป้า เฮ้ย มันล็อกเป้า แล้วมันก็ เอ้ย มันยิงแสงใส่เหรอ ทำใจไว้ สลาย อ๋อ มันสลายจากภายใน โห ยังเจ็บเลย เจ็บแทนเลย โอเค หมด โอ้ สำเร็จแล้ว และเราล่ะ ไม่นะลีออน นายจะมาสลบตรงนี้ไม่ได้ เอ้า และถือเป็นการจบ chapter ที่ 15 chapter ต่อไปเป็น chapter สุดท้ายแล้ว งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ